อันนี้ต้นเงิน
โอ้มีซื้อเบิดนี่ต้นเงินเลี้ยงควายแบบไร่ทุ่งเลี้ยงแบบบ้านๆเรานี่แหละควายสีชมพูก็มี12ตัวบ่ไอ้ โอ้เพิ่นเลี้ยงมาเนี่ยย่ำเข้าก็ดูแลยากบ่
ดูได้ไง
งัวบ่จะขายบ่ได้เนี่ยเนาะเพิ่นยึดอันย่ำอันนั้นเนาะ ซื้อไว้หยังก็นี่นะ
อันนี้ต้นเงิน
ตัวสีชมพูนั่นเด้
ชมพู่นั่นโซฟี
โอ้โซฟี่
อันนี้นิกกี้
มิกกี้โอ้มีซื้อเบิดเลยคักๆๆสุดยอด
อันนั้นก็แก้วฟ้า
ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับมาดูวิถีชีวิตอีสานบ้านเราเลี้ยงควายนี่ครับควายสีชมพูมีชื่อทุกตัวครับนี่คนเลี้ยงก็รู้จัก เนี่ยครับควายสวยเป็นอยู่พื้นที่บ้านดอนตาล อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครครับวิถีชีวิตการเลี้ยงควายนี่ครับมันลงบวกไงบวกคือหยังบวกคือบวกควายนอน
เดี๋ยวไปเนาะ
<laughs> เอาสวัสดี
แล้วมีน้ำแล้วก็มีตุ่ม
เอาเอ้ยสวัสดีเอ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับรายงานตัวหน่อยเฮ้ยบ่เปิดหน้าเนาะเอ้ยน้อย
เล็กน้อย
เพิ่น เลี้ยงยังไงล่ะเวลาเขาเลี้ยงควายนี่ เลี้ยงไปเรื่อยๆบ่เอ้ย
เลี้ยงไปเรื่อยๆแม่นน้ำทงนาน้ำนั่นแหละน้ำทงนา
ไปตามพื้นที่ มีควายจักตัว
12ตัวจ้ะ
มีอ๋อมีควายอยู่12ตัวคือยังเพิ่นนอนอยู่นี่ ซื้อว่าจังไดเอายาวเข้ามาใกล้ๆนี่
ซื้อว่านิกนะนิกกี้เด้
เพิ่นนี่
จ้ะนิกกี้
อ๋อนี่นิกกี้นี่ เพิ่นเหมือนคนแปลกหน้าเพิ่นอยู่ฟังพุ่นแต่มีลูกพุ่น
เพิ่นฟังพูดก็คือกระต่าย
อ๋อกระต่าย
กระต่ายกับฮันนี่ลูกน้อยเพิ่น
อ๋อลูกฮันนี่สีชมพู
จ้ะ
เป็นสีชมพู
เป็นสีชมพู
โอ้มีตัวเมียจักตัวพุ่นอ่ะ
มีตัวเมียเก้าจ้ะ
เก้าปีหนึ่งมันคลอดลูกประมาณจักตัวปีที่แล้วเจ้ามีจักตัว
ปีที่แล้วมี จักตัวมีสองบ่
ฮะ
ปีที่แล้วมีสองกระท้องแก่แล้วเด้นี่
โอ้ โอ้เพิ่นท้องแก่แล้วตัวนี้
จ้ะเป็นนิกกี้นะ
โอ้นิกกี้นิกกี้ติเพิ่นการผสมเจ้าผสมลักษณะใด
จ้ะ เพิ่นก็ผสม
ธรรมชาติเพิ่นบ่
จ้ะธรรมชาติ
อ๋อนิกกี้อันนี้นิกกี้เพิ่นได้จักเดือนแล้วเพิ่นท้อง
จ้ะ โอ้ยบ่มันใกล้สิคลอดแล้วบ่
บ่
จ้ะ
ตอนเวลาคลอดมาเพิ่นเป็นสีชมพูบ่ควายดอนบ่
7 เดือน แล้วแต่สิออกดำออกดอน
อ๋อแล้วแต่พอตัวผู้อยู่ในฝูงนี่แหละที่ผสมผู้ใดเป็นหัวหน้าฝูง
จ้ะ หัวหน้าฝูงคือ
ไผ
โพูนอยู่ในป่า
เพิ่นชื่อว่าจังได
ชื่อว่าโทนี่
โอ้โทษนี่
จ้ะโทนี่กับแฮปปี้เด้แฮปปี้ตัวดอน
แฮปปี้
แฮปปี้สีดอนแล้วก็โทนี่สีดำ
เว้าตรงๆเอ้ยปีที่แล้วนี่เฮามีควายจักตัวก็20บ่ ขายบ่
ขาย
โอ้ขายไปแล้ว 10ตัวประมาณ10 ตัวหลายปานใดได้หลายปานใด
ขายเลย ขายแล้ว
เอาเว้าให้ฟังแหน่
เออ
เลี้ยงควายนี่มันคนเลี้ยงต้องใจรักอีหลีเด้แม่นบ่
จ้าแม่น
ประมาณเท่าใดอะ
ก็ได้อยู่ก็ได้เพราะได้อยู่ได้กินนี่ล่ะ
ประมาณเท่าใด <laughs> เอ้ยแล้วมาเพิ่นได้ราคาเพิ่นได้เลี้ยงควายมันมีความสุขกับการเลี้ยงควาย
จ้ะ แม่นตัวละ30,000 40,000 ไปซั่นน่ะ50,000ไปซั่นแหละ
นั่น เป็นควายบ้านๆเฮาแม่นบ่
จ้ะ
พวกนี้เพิ่นมีขี้เล่นอยู่ขี้ตม
<laughs>
บวกเพิ่นน่ะคักเล่นน่ะนะ
เย็นหลาย
ปีหนึงก็ประมาณแสน ได้อยู่ ขายหลายๆตัวปีต่อปี
จ้ะถ้าขายก็ได้
ประสบการณ์เฮาเลี้ยงมาจักปีแล้วแต่เลี้ยงควายผมเห็นหลายปีแล้ว
โอ้ เฮ็ดหลายปีแล้วเลี้ยงแต่ลูกชายหล่าอยู่ป.6 อยู่ม .1 พุ่นเด้
เดี๋ยว นี้อยู่ปอได้แล้ว
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็29 30 แล้ว
โอ้
จ้าหลายปีแล้ว
เดี๋ยวนี้มี12ตัวก็คือเฮาก็ขายไปเรื่อยๆเนาะ
จ้าขายหลายแล้วก็บ่ขายแฮงสิหลาย
เพิ่นมีความสุขกับการเลี้ยงควายเห็นบ่ครับ
โอ้ ย
นี่คือควายดอน เพิ่นที่ปกติควายมันเพิ่นจักปีจักเดือนมันจังได้คลอด
ก็สิเก้านี่ล่ะ
9 เดือน
9 เดือนจ้า9 เดือน10
บ่
เดือน
โอ้เอื้อยย่างมาจังซี่มาเบิ่งนำกัน ผมสิไปพาไปเบิ่งอันควายที่มันเป็นอันหัวหน้าฝูง
อันนี้หัวหน้าฝูง
แต่เอาย่างมามีคนดูแลพร้อมเด้นี่เนาะ
จ้า
หมาดูแลก็มี
<laughs>
หมาผู้เพิ่นแล่นนำเพิ่นไล่น่ะเพิ่นชื่อว่าจังได
เตอร์
ฮะ
ชื่อเตอร์
อ๋อน้องเตอร์ไปไสแล้ว
จ้าชื่อน้องเตอร์กับน้องยุ้ย
นะอ๋อตัวนั้นสิเป็นตัวหัวหน้าฝูง
จ้าหัวหน้าฝูงสีดำ
เพิ่นขายได้ปีละแสน2 แสนมาเด้
<laughs>
อคักเด้อเนาะเอาหัวหน้า
ก็ได้อยู่คัน
มีชื่อเบิดทุกตัว
จ้า
เอาตัวน้อยๆนั่นชื่อว่าจังได
ใส่
ตัวน้อยมุมสุดพุ่น
น้อยๆมุมสุดคือแก้วฟ้า
แก้วฟ้าตัวนอนอยู่บวกนี่เด้
อันนี้ต้นเงินอยู่บวก
ต้นเงินอ๋อตัวนี้เด้
อันนี้กระแต
กระแตตัวทั้งหลังกระแต
ตัวทางหลังกระแตคือแก้วมณี
แก้วมานี่ตัวนี้
จ้ะ ตัวนี้ดัมมี่
ดำมีตัวนี้ตัวย่างมานี่
ตัวนี้ ต้นเงินอัน
ต้นเงิน
ต้นทองไหมต้นทองจ้ะ
ต้นทอง ตัวนี้คือ
อันนี้ก็คือนิกกี้
นี่กี้ตัวนั้นตัวดำ
อันนั้นก็อันตัวดำนั่นใหญ่นั่นคือโทนี่
โทนี่ทั้งหลังผุนกับตัวขาว
ตัวฝุ่นแฮปปี้นะ
โอ้โหแฮปปี้
แฮปปี้
แฮปปี้ปาดเถอะจะได้อีบ่ตัวนี้ <laughs> มาเบิ่งไกลๆมาพี่ นี่ รู้ได้จังไดว่ามันมีท้องเฮาเบิ่งบ่
จ้าเฮาเบิ่ง
อ๋อเฮาก็เบิ่งวิถีมันว่ามันผสมแล้วจังซี่บ่
จ้ามันก็อ้วนมันก็อันของมันนั่นแหละ
นี่คือแนวทางการเลี้ยงควายเพิ่นตัวเพิ่นต้นตื่นเพิ่นบ่เคยเห็นว่าผู้ใดมา
จ้าเอา
เอาอยากเบิ่งเอาว่าแก้วฟ้าอันนี้แก้วฟ้าแก้วฟ้า
แก้วฟ้าลูกแก้วฟ้า
เป็นควายพื้นบ้านเฮามันบ่เอ่ยนี่
จ้า
บ่มีควายเป็นที่เป็นควายผสมอันใหญ่ๆแม่นบ่
บ่
เลี้ยงแบบควายบ้านๆ
จ้าควายหลาดควายบ่พื้นบ้านเฮา
เวลาเฮาสิขายสิเฮ็ดจั่งใดมีคนมาเบิ่งบ่หรือจั่งใดเฮาก็โทรกิ้งก้างไปโลดจั่งซี้บ่
มาเขาเจ้าก็ จ้าเขาเจ้าก็มาถามขายบ่ ยังบ่ขายดอกมันยังหูอยู่ แม่ก็ว่า
อ๋อตามประสบการณ์เจ้าของนี่เวลาขาย เวลาเฮาเลี้ยงนี่ ยามมื้อเช้าเฮาก็ปล่อยออกมาจั่งซี้บ่
จ้า
ตอนเวลา4 โมงเช้าจั่งซี้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดหยังแล้วเบิดแม่นบ่
แล้วธุระแล้วก็จังได้ออกคอก
ตามพื้นที่ปัญหาในการเลี้ยงยามเข้าเป็นจั่งใดเฮาก็หาเลี้ยงนำ
ยามเขา <laughs> จ้า ยามเขาก็ไปหาเกี่ยวหญ้าตัดหญ้ามาให้กินลางเทื่อก็เอาคาคอกไว้ใส่งาน
อ๋ 12 ตัว ปกติคันเฮามีควายอยู่12 ตัว ปีหนึ่งเฮาสิเลี้ยงได้ประมาณ ได้ลูกมันประมาณจักตัว
ถ้าตัวแม่หลายมันกะได้หลายตัวอยู่
บ่
จ้ะ
อ๋อ
แล้วนี่มันสิท้อง นี่ต้นเงินก็ว่าท้อง
ต้นเงินนี่ก็ท้อง
จ้ะ ต้นเงินถึงสิบ่ทันได้คลอดดอก สงสัยปีหน้า ต้นเงินต้นทองนี่ท้อง
เออ เป็น
แต่อันนิกกี้อาจสิคลอดไวๆ นี่ล่ะเพราะว่า
บ่ตัวนิกกี้นี่ ตัวนี้ เอาเอื้อยย่างครับพี่ เพิ่นเห็นเฮาเด้นะ
โอ้ย แม่นหยังล่ะลูก
เพิ่นบ่เรื่อง
เพิ่นมาเยี่ยมอีนางกันล่ะ
เออ ได้คนงามเนี่ย โอ้ มันตื่น ไปใกล้ๆ เอ้ย
ต้นทอง
ต้นทอง ต้นทอง เพิ่นชื่อต้นทอง เพิ่นสงสัยบ่
สงสัย
เว้าก็เป็นบาดนี้ เพิ่นเว้านำเอื้อยบ่ เพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นเข้าใจบ่ เวลาเฮาไล่
ต้นทอง
ต้นทอง มาลูกมาเร็ว เพิ่นว่ามากวนแม่เพิ่นบ่
สงสัย ต้นทอง มาหาแม่เร็ว
ฮักคือลูก
มาหา
ฮักคือลูกตัวนี้ ต้นทอง เพิ่นอายุได้หลายปานใดแล้วต้นทอง
ต้นทองนี่เขาก็ได้ 2 ปี
2 ปี
สิเข้า 3 ปีนี่จ้ะ
ผสมไปเลย
จ้ะ ผสมแล้ว
อันนี้คือผสม
คู่กันกับต้นเงินจ้ะ
บ่
คู่กัน
อ๋อ นี่ก็คู่กัน
โอ้ย แม่นหยังอะลูก
เออ เพิ่นสนใจ
เพิ่น
เอาย่างมาใกล้ๆ เอ้ย พี่มาเบิ่งใกล้ๆ เพิ่น ผมเพิ่นสิลึงอยู่ดอกมั้งนี่ โอ้
ต้นทอง อันนี้ต้นทอง
เออ เพิ่นน่ะ
ต้นทอง
บ่กวนบ่เฮ็ดหยังดอก มา เพิ่นฮู้จักความเด้ เบิ่งสังเกตเบิ่ง
ต้นทองหมดเลยลูก อันนี้
เออ เลือกไป
รักลูก รัก รัก รัก
เออ โอ้ ขี้ตมเด่น
แฮปปี้ได้ป่ะนี่
ไส
แฮปปี้
นี่แฮปปี้
แฮปปี้
อ๋อ นี่แฮปปี้
แฮปปี้
เออ แฮปปี้ แฮปปี้นิวเยียร์
ยังมาแฮปปี้นิวเยียร์
อย่ามาซนกันเด้อ แฮปปี้ เออ นี่คือวิถี ฝากถึงเกษตรกรเอ้ย เกษตรกรเลี้ยงควายเป็นจั่งใด ตามความคิดเจ้าของ เอาเว้าโลด เว้าตามความคิดเฮา
เกษตรกรเลี้ยงควายกะ เปรียบเทียบเฮานี่เนาะ
ครับ
กะมีความสุขหลายที่ได้ออกมาเลี้ยงควายที่มีสัตว์เลี้ยงเนาะ
เออ เออ
จักเฮาสิไปเฮ็ดหยัง เฮากะ
ครับ
เลี้ยงควายเป็นอาชีพนี่ล่ะไปเนาะ
เออ
เป็น
อาชีพเจ้าของ
จ้ะ กะทำนาแน่ เลี้ยงควายแน่เลยล่ะ
เป็นวิถีเนาะ
จ้ะ
สุดยอด สุดยอด เอาเป็นกำลังใจให้ เพิ่นมี 12 ตัว เพิ่นขายได้ปีหนึ่ง 200,000 300,000 เด้อ ขึ้นไปหน้าเด้อนี่ ราคาควายมันลงบ่ปีนี้ไง
อันจักเลยเด้อ ปีนี้ทันได้ขาย แต่ว่านายฮ้อยก็มาถาม
บ่ เอา สุดยอด สุดยอด เอาเอื้อย ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ เอื้อย อยู่ดีมีแฮง ขอบคุณครับ เอื้อยน้อย อยู่บ้านดอนตาล ครับ วันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ มาชมควายแบบไร่ทุ่ง 12 ตัว สุดยอดเลย ก็อย่าลืมกดติดตามสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ สวัสดีครับ เพิ่นห่วงลูกแม่เพิ่นครับ สวัสดีครับ